สวัสดีค่ะช่องจ๋าพาปลูกนะคะเอามาต่อกันเมื่อกี้ น้ามาหาก็แวะคุยคุยไปคุยมามือไปโดนปุ่มหยุดอีกแล้วปิด แล้วถ่ายใหม่กันนะคะ เริ่มใหม่ว่า อัปเดตอัปเดตสวนผักตอนสองนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ green cos mini green cos นะคะอยู่ในล้อยางหน้าบ้านย่าจ๋านะคะ หน้าบ้านย่าจ๋าก็จะประมาณนี้ นะคะล้อยางวางอันนี้ก็เป็นกะเพรา อันนี้ก็เป็นบอระเพ็ดเดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดูที่ว่ากะเพรา อันนี้ก็กะเพราแดงค่ะที่ว่ากะเพราด่างค่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นผักเป็ด ผักเป็ดแดงนะคะ เมื่อก่อนเขาจะเรียก watercress เดี๋ยวนี้มันก็เอ่อหรือว่าจะเป็น watercress ฮาวายหรือผักเป็ดญี่ปุ่นผักเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะผักเป็ดญี่ปุ่นได้นะคะ แต่ watercress อย่างอื่นแท้ๆมันจะมีมาแต่ย่าจ๋ายังไม่ลงกล้าเลยค่ะ ย่าจ๋าก็ตัด เตียนยอดไม่ขึ้นนะคะเพราะย่าจ๋าตัดไปผสมทำน้ำผักปั่นรวมค่ะ เป็น water อ่าเป็นผักเป็ดแดง อันนั้นก็จะมีอีกสองร้อยยางค่ะ อันนี้เป็นหญ้าไผ่น้ำนะคะ เป็นเป็นสมุนไพรหญ้าไผ่น้ำย่าจ๋าเอามาขยายไว้กำลังงาม แผ่กระจายเต็มล้อยางไปหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เยอะแล้วค่ะเต็มล้อยางจากที่เขาให้มากระถางเล็กๆแค่นั้นค่ะเล็กแค่แก้วกาแฟนะคะแก้วกาแฟเล็กๆที่ถ้วยชิมตามห้างนะคะ ถ้วยชิมตามห้าง แล้วย่าจ๋าก็เอามาขยายไว้ เขามาอบรมเรื่องสมุนไพรในหมู่บ้านนะคะแล้วเขามีมาแจกหญ้าไผ่น้ำกับคาวตองค่ะย่าจ๋าก็ได้มาคาวตองก็ขยายไว้เอาเอาไปผสมทำน้ำผักปั่นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหญ้าไผ่น้ำนี่สรรพคุณ โรคไตนะคะคนที่เป็นโรคไตเขาต้มกินแล้วเขาหายค่ะใช้ได้เนี่ยค่ะกะเพราที่เขาบอกว่ากะเพราด่าง บ้านย่าจ๋ามีกะเพราด่าง <laughs> เนี่ยค่ะมันจะด่างแบบนี้ ย่าจ๋าก็ว่ามันขาดธาตุอาหารแล้วมันไม่ได้แดด แต่ว่ามันเป็นกะเพราแดงปนกันตอนแรกมันจะเป็นสีม่วงนะคะ เนี่ยใบก็จะม่วงมันก็เลยด่างๆตอนแรกด่างกว่านี้ค่ะย่าจ๋าก็เอา ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่แล้วมันก็น่าจะขาดธาตุอาหารมันเลยด่าง หรือว่ามันจะกลายพันธุ์ก็ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่กะเพราแล้วก็กะเพราด่าง บ้านย่าจ๋ามีกะเพราด่าง เขาบอกบ้านนี้มีกะเพราด่างปลูกด้วยเขาบอก กำลังมาแรงไม้ด่างนี่ของปุ๋ยหมักบ้านยายจ๋าค่ะตัดกิ่งไม้ก็จะมาสุมไว้ตรงนี้ พาดูต้นมะนาวค่ะมะนาว มะนาวดกมาก มะนาวดกมาก ออกลูกทั้งปีค่ะ แต่ไม่รู้ตอนแรกซื้อมาบอกแป้นพิจิตร ตอนแต่มันเม็ดเยอะค่ะแต่กลิ่นหอมมาก มันเม็ดเยอะ มีน้ำค่ะน้ำดีค่ะแต่ว่าเม็ดเยอะเสียอย่างเดียวเม็ดเยอะ ออกลูกทั้งปีค่ะมีลูกตลอดเนี่ย ได้กินตลอดค่ะต้นนี้ ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะอยู่ในวงล้อนะคะแต่ตอนนี้ย่าจ๋าก็เอาเศษใบมงใบไม้ไปหมักไว้ใน ในวงล้อเนี่ยค่ะเป็นปุ๋ยนะคะก็หมักไว้อย่างเงี้ยตลอด เขาได้ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยจากใบไม้ เศษใบไม้แห้งที่เขาเปื่อย เพราะหน้าบ้านย่าจ๋าโซนเนี้ยจะเป็นที่รับน้ำเวลาฝนตกน้ำจะมาขัง คือ อะไรก็จะไหลมารวมตรงนี้หมด นะคะย่าจ๋ายังไม่เคลียร์ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ให้สวยๆย่าจ๋าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง นี่ว่านหางจระเข้นะคะ ย่าจ๋าว่าจะทำน้ำน้ำว่านหางจระเข้อยู่ กินอร่อยค่ะ มีวุ้น มีวุ้นว่านหางด้วย อร่อยมาก ค่ะ ตอนนี้เราก็ ทาง อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวย่าจ๋าโรยกาวไว้เดี๋ยวได้ได้เวลาแยกแล้วค่ะ ต้นเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวย่าจ๋าแยกแล้วย่าจ๋าจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ อันนี้บอระเพ็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าก็ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อ่ามาจบที่ มุมสวนผักที่เดิมนะคะ เคล ในในกระถางเล็กกระถางใหญ่ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมคลิปย่าจ๋าจนจบนะคะ อ่า ถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์หรือชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ